มักจะสามารถคลายปมในใจของทุกคนได้อย่างชัดเจนและอ่อนโยน เด็กชายถามว่าคำพูดที่กล้าหาญที่สุดที่ม้าเคยพูดคืออะไร ม้าขาวบอกเขาว่าคือการขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น การขอ ความช่วยเหลือ
Asking for help
ไม่ใช่ การยอมแพ้
isn't giving up.
บางครั้งม้าขาวอยากจะพูดว่า ฉันรักพวกเธอทุกคน แต่ก็รู้สึกว่าพูดออกไปยาก จึงเปลี่ยนเป็น ฉัน ดีใจที่พวกเราทุกคนอยู่ที่นี่
I'm glad we're all here.
พวก เราก็ดีใจที่
We're so glad you're here too.
คุณอยู่ที่นี่เช่นกัน ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็ดังมาจากท้องฟ้า เมฆดำก้อนใหญ่กำลังเคลื่อนเข้ามาหาพวกเขา ดูเหมือนจะส่อเค้าไม่ดี ม้าขาวจึงพาทุกคนเริ่มควบเร็วขึ้น ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ม้าขาวพบป่าแห่งหนึ่งอยู่ข้างๆ จึงตัดสินใจพาทุกคนไปหลบในป่าก่อน ต้นไม้โยกไหวไปมาด้วยแรงลม เด็กชายและตัวตุ่นถูกกิ่งไม้กระแทกจนตกลงมา ต้นไม้ที่โยกไปมาดูเหมือนมือยักษ์หลายคู่ เด็กชายที่หวาดกลัวได้แต่ซ่อนตัวใต้ร่างของม้าขาว ม้าขาวหมอบลงและโอบกอดพวกเขาไว้ ใช้ร่างกายปกป้องพวกเขาจากลมหนาวและฝนกระหน่ำ